สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาเล่าเรื่อง จุดเริ่มต้นในการที่ดิฉันปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังแล้วก็ได้พบเจออาจารย์นะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยค่ะดิฉันเนี่ยปฏิบัติธรรมแต่อายุยังน้อยเลยนะคะ ก็เพื่อนๆก็ชวนเข้าไปถือศีล8สิกขาบท8ข้อที่วัดนะคะ ตั้งแต่อายุ 17-18 ดิฉันก็เริ่มต้นแล้ว แต่ในช่วงที่ ดิฉันอายุประมาณสัก30 ปลายๆ37 36 37เนี่ยดิฉันก็ไปที่วัดธรรมมงคล แต่วันที่วัดธรรมมงคลสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีเรียนวิชาชีพ ดิฉันก็ไปเรียนวาดรูป แล้วก็เพื่อนๆก็นั่งคุยกันเรื่องสมาธิ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยก็จะมีการสอนมีครูสมาธิสอนครูสมาธิโดยหลวงพ่อวิริยังใช่ไหมคะแต่ดิฉันก็ไม่ได้เรียนหรอกเพียงแต่ว่านั่งฟังกับเขาด้วย นะคะ ทีนี้เนี่ยเขาก็คุยกันเรื่องเห็นเทวดาเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่น แล้วดิฉันก็แปลกใจดิฉันนั่งเองตั้งนานแล้วเนี่ย ตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วก็นั่งเป็นประจำเลยนะ แต่ทำไมดิฉันเนี่ยไม่เคยเห็นอะไรเลย ก็เลยรู้สึกแปลกใจแล้วเลยถามเพื่อนไปว่า เอ๊ะ เธอนั่งยังไงอะทำไมมันเธอถึงเห็นเทวดาเห็นแล้วนู่นเห็นนี่ซึ่งดิฉันเนี่ยไม่เคยเห็นอะไรเลย เพื่อนก็เลยตอบมาว่าม้อยทำยังไงอะ ดิฉันก็บอกว่ามันก็ไม่เห็นจะยากเลย เพราะว่าก็แค่ไปซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่ง เอาขาขวาทับ ขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย แล้วก็นั่งสมาธิเข้าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเท่านั้นเองทำไมมันก็ไม่เห็นมีอะไรยากเลย เพื่อนก็บอกไม่ได้ไม่ได้นะม้วยการที่เราจะเรียนเรื่องสมาธิเราต้องมีครูบาอาจารย์มาสอนนะ ดิฉันก็บอกอ๋อเหรอต้องมีครูบาอาจารย์มาสอนเหรอหลังจากนั้นเนี่ยดิฉันก็เลย จะกลับบ้านพอตอนจะกลับบ้านเนี่ยฝนก็ตกหนักมากหนักมากเลย แล้วดิฉันก็นั่งอยู่บนรถเสียงฝนมันก็ดังป๊อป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 สังกะสีมาโดนรถเนี่ยเหมือนกับสังกะสีมันดังมากมากเลยทีนี้เนี่ยดิฉันก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า อย่างนั้นเนี่ย ถ้าดิฉันเนี่ยได้ มันเป็นเรื่องจริงถ้าสมาธิเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะก็ขอให้เวลาที่ดิฉันกลับถึงบ้านเนี่ย จอดรถเนี่ยขอให้ฝนหยุดตก นะคะแล้วก็ฟ้านะสว่างเพราะตอนนั้นฝนตกมากหนักมากแล้วก็ฟ้ามืดทึบเลยมืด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 มากๆเลยถ้าดิฉันกลับถึงบ้านนะจอดรถเนี่ยขอให้ฝนเนี่ยหยุดตก นะแล้วหยุดตกไม่ธรรมดาฟ้าต้องแบบสว่างไสวเลยนะคะ แต่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะบังเอิญมากไปดิฉันก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันไม่พอหลังจากที่ดิฉันปิดรถเข้าบ้านแล้วเนี่ย ฝนจะต้องตกแล้วตกมาหนักเหมือนเดิมแล้วฟ้าก็จะต้องมืดเหมือนเดิม ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยดิฉันเลิกละเลิกทำละดิฉันว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้คนน่ะอุปโลกขึ้นมามันไม่มีจริงหรอกดิฉันทำมาตั้งแต่อายุ 17-18 จนมาถึงจะ36 37 แล้วเนี่ย กี่ปีแล้วเกือบไม่รู้ตั้งกี่ปีเป็นสิบสิบปีดิฉันไม่เห็นมีอะไรไม่เห็นอะไรเลยมันเป็นสิ่งที่อุปโลกกันขึ้นมาแน่ๆเลยถ้ามันไม่ได้อย่างนี้นะดิฉันจะเลิกทำละ ก็บ้านกับดิฉันนะกับวัด วันธรรมมงคลนะไม่ไกลห่างกันไม่กี่ซอยแล้วมันเป็นวันอาทิตย์เรียนพวกวิชาชีพเนี่ยก็จะมีแค่เสาร์อาทิตย์มันก็จะรถไม่ติดประมาณไม่ถึง10 นาทีดิฉันก็ถึงบ้านพอดีแต่ฝนมันก็ยังตกหนักพอดีฉันจอดรถที่หน้าบ้านปุ๊บ สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ดิฉันมากเนี่ยคือ ฝนที่มันตกหนักมากแล้วฟ้ามืดเนี่ยอยู่ดีๆอยู่ดีๆฝนมันก็หยุดตกโดยกระทันหันเลยนะแล้วก็ฟ้าก็เริ่มสว่าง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 ขึ้นดิฉันก็เริ่มทอแสงสีทองออกมาดิฉันก็บอกเอ้ย จริงเหรอมันเป็นจริงเหรอแต่ไม่หรอกมันเป็นเรื่องบังเอิญมันไม่มีหรอกเพราะดิฉันก็พอขับรถมาถึงบ้าน ดิฉันอธิษฐานจิตดิฉันก็ลืมไปแล้วเดี๋ยวมันไม่จริงหรอกมันบังเอิญเสร็จแล้วเนี่ยดิฉันก็เลยปิดประตูพอออกจากรถปิดประตูบ้านพอเดินผ่านชายคาบ้านเข้าไปเท่านั้นน่ะฝนมันเทลงมาเลยเหมือนอะไรที่มันคั่นอยู่อะค่ะมันถูกดึงออกแล้วฝนนี่ไล่หลังเลยนะแล้วฟ้าที่มัน ทอแสงสีทองแล้วมันก็มืดทึบกลับมาเหมือนเดิมดิฉันก็สะดุ้งเพราะฝนมันไล่หลังดิฉันก็เลยรีบวิ่งเข้าบ้านแล้วก็หันหลังกลับมาดูอ๋อฝนตกหนักแล้วฟ้าก็มืดเหมือนเดิม มันจริงเหรอเนี่ย แล้วอย่างเนี้ยดิฉันจะไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนมาสอนได้เนี่ย จะไปแล้วมันหากันได้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอครูบาอาจารย์ที่จะสอนสมาธิได้เนี่ยดิฉันจะไปหาที่ไหน ดิฉันก็มาคิดอยู่ 2-3 วันดิฉันก็เลยไปที่วัดอโศการามเพราะโดยปกติบ้านพื้นเพอยู่แถววัดธรรมมงคลแถวอโศการามดิฉันก็ไปกราบท่านพ่อหลีขอให้พบเจออาจารย์ที่สอนเราได้เท่านั้นแหละค่ะประมาณเดือนหนึ่งเพื่อนชวน พอเพื่อนชวนเนี่ย ให้ไปปฏิบัติธรรมดิฉันก็เป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมอยู่แล้วก็ไปกับเพื่อนชอบเปลี่ยนที่ไปนู่นไปนี่เดินทางไปเรื่อยๆเพื่อนก็ชวนไปที่วัดป่าวชิรบรรพตเป็นครั้งแรกที่ค่อนข้างที่จะออกต่างจังหวัดไปปฏิบัติธรรมต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ขับรถไปเองซึ่งตอนนั้นน่ะมันจะไม่มี อะไรนะที่เป็น GPS หรืออะไรต้องขับรถไปตามแผนที่แล้วเพื่อนก็บอกแล้วซึ่งดิฉันไปดิฉันก็เป็นคนขับรถไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยรู้จักทางเท่าไหร่นะคะ ดิฉันก็แต่ก่อนออกจากบ้านนะคะวันที่เพื่อนชวนที่ก่อนออกจากบ้านดิฉันก็จุดธูปนะคะไหว้พระพุทธเจ้าที่บ้านเพราะว่าดิฉันก็พอจะดูดวงได้พอสมควรดิฉันก็เดาว่าดิฉันน่ะอายุไขน่าจะไม่เกินประมาณ45ณตอนนั้นที่ฉันดูเอาไว้ดิฉันก็เลยบอกว่าเนี่ยคือดิฉันน่ะปรารถนาพระนิพพาน แล้วถ้าเผื่อดิฉันนะขอให้ดิฉันได้พบเจอครูบาอาจารย์เนี่ยที่สอนดิฉันได้แล้วก็ขอให้ได้เจอทางลัดเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันคงจะตายก่อน ตายก่อนที่จะ นิพพานได้แน่เลยดิฉันก็อธิษฐานจุดธูปอธิษฐานจิตก่อนออกจากบ้าน นะคะ ก่อนออกจากบ้านไปแล้วก็ไปที่วัดป่าวชิระบรรพตนะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ดิฉันไปที่นั่นแล้วก็ไปถูกโดยที่ไม่หลงไปไหนเลยนะคะแต่ก็จะไปกับเพื่อนอีกประมาณสัก 3-4 คนนะคะที่ไปร่วมกันครั้งแรกครั้งนั้นแต่พอไปถึงนะประมาณสัก10 โมงอะค่ะก็ไปกันเช้าพอประมาณ 9-10 โมงเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยก็ตอนนั้นก็จะไปเจอหลวงพี่เอนะคะหลวงพี่เอก็เลยบอกว่าเนี่ยจะมาขอถือศีลใส่ชุดขาวมานะคะหลวงพี่เอบอกว่ารอหลวงพ่อก่อนหลวงพ่อบอกว่าให้รอก่อนดิฉันก็รอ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 จนถึงบ่าย 3 โมง ใช่ไหมคะที่บ่ายถึง3 โมงแล้วดิฉันก็บอกว่าหลวงพี่ จริงๆแล้วอะแค่ถือสิกขาบท8 ข้อนะรับศีลแค่เนี้ย ไม่ต้องถึงกับเป็นเจ้าหลวงพ่อหรือเจ้าอาวาสก็ได้นะรับกับหลวงพี่ก็ได้นี่ เสร็จแล้วหลวงพี่ก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวหลวงพ่อกำลังจะลงมาแล้ว อ่ะเสร็จสักพักพอหลวงพ่อเดินพอพูดจบไม่สักพักเดียวเองหลวงพ่อก็เดินลงมาดิฉันก็เดินเข้าไปกลุ่มกับเพื่อน 4-5 คนตอนนั้นเนี่ย วัดเนี่ยประมาณตอนช่วง15 ปีก่อนเนี่ยคนไม่เยอะมากอะค่ะ ก็เข้าไป พอเข้าไปเดินในระหว่างที่เดินไปกราบท่านเนี่ย ท่านก็มอง 4-5 คนแต่ท่านมองไม่มองใครเลยมองมาที่ดิฉันคนเดียวเลยแล้วมองแบบตาเขม็งมากดิฉันบอกเอ้ยดิฉันไปทำอะไรพระจะต้องมาจ้องขนาดนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ดิฉันก็ไม่ได้คิดอะไรพอลงไปนั่ง คำแรกที่ท่านถามเลยศีลคืออะไรโอ้ด้วยความที่เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงอ่านหนังสือมาศีลก็คือ ศีล5ศีล227ข้อศีล10อะไรเงี้ยศีลคือปกติ เสร็จแล้วก็ถามทุกคนแต่หลวงพ่อไม่ว่าใครเลยหันกลับมาด่าดิฉันบอกว่าไงบอกว่าเนี่ย ศีลยังไม่รู้จัก แล้วบอกจะเข้าพระนิพพานฮะจะเข้าพระนิพพานเนี่ยอาจจะต้องให้อาตมาเนี่ยถีบเข้าไปเดี๋ยวตอนนั้นคือดิฉันน่ะตกใจมากเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยคือดิฉันมีความปรารถนาที่จะนิพพานดิฉันเกิดมาดิฉันก็คิดของดิฉันอย่างเงี้ยแต่ดิฉันมันไม่กล้าบอกใครเพราะว่าดิฉันคนอื่นน่ะกลัวคนอื่นเขาว่าฉันเนี่ยดิฉันน่ะประสาทเพราะว่าตัวดิฉันเองก็ยังไม่รู้ว่านิพพานคืออะไรแล้วจะต้องทำยังไงไปยังไงรู้แต่ว่าในสมองว่าดิฉันต้องนิพพานแต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงก็พยายามหาทางทำด้วยตัวเองมาตลอด แล้วดิฉันก็ตกใจเพราะดิฉันไม่กล้าบอกใครกลัวคนอื่นเขาว่าแบบดิฉันเนี่ยสติไม่ค่อยดีคิดอะไรก็ไม่รู้ซึ่งตัวเองก็ไม่รู้เลยไม่รู้เหมือนกันก็เลยไม่บอกใครเก็บเป็นความลับเอาไว้ในใจพอหลวงพ่อพูดดิฉันตกใจอย่างแรงมากหลวงพ่อรู้ได้ยังไงอ่ะแล้วมันเป็นเป้าหมายในชีวิตคือหน้านี่เสียเลยคือหน้าที่เนี่ยคือที่อยู่นั่นนะคือหน้าเสียจนเพื่อนๆบอกว่าอุ๊ย แค่นี้แค่นี้ก่อนแล้วก็ลาออกไปดีกว่าเพราะว่าหลวงพ่อดุมากเลยพอรับสิกขาบท8ข้อดิฉันก็ค่อยๆถอยออกมาแต่ในระหว่างนั้นเนี่ย ดิฉันก็รู้สึกเสียใจเพราะว่าในตลอดชีวิตของดิฉันเนี่ยดิฉันไม่เคยคิดว่าดิฉันจะต้องประสบความสำเร็จการงานอะไรที่แบบเป็นเป้าหมายหลักในชีวิตแต่เป้าหมายหลักในชีวิตเนี่ยคือดิฉันปรารถนานิพพานแต่ดิฉันไม่บอกใครเท่านั้นเองพอทำวัดเย็นดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันเสียใจมากนั่งร้องไห้นั่งร้องไห้นั่งร้องไห้เสียใจแม้แต่กลางคืนเนี่ยดิฉันก็นอนบอกทำไมหลวงพ่อรู้ว่าดิฉันปรารถนาอะไรปรารถนาพระนิพพาน ดิฉันเนี่ยทำไมหลวงพ่อเนี่ยรู้ว่าดิฉันคิดอะไรพยายามทำอะไรอยู่ทำไมหลวงพ่อถึงดุว่าฉันอย่างนี้แล้วดิฉันเนี่ยไร้วาสนาจริงๆนะเรียนมาตั้งสูงเรียนตั้งปริญญาตรีปริญญาโทแต่หลวงพระยังต้องบอกต้องถีบเข้าไปดิฉันเนี่ยคงจะหมดวาสนาหรือไว้วาสนาขนาดนี้แล้วก็เสียใจแล้วบอกว่าทำไมหลวงพ่อเป็นพระหลวงพ่อจะต้องมีเมตตากับฉันดิฉันต้องสอนนะแต่ดิฉันเป็นคน ไม่ยอมแพ้พอดิฉันไม่ยอมแพ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวดิฉันจะต้องไปหาครูบาอาจารย์เนี่ยมาสอนดิฉันให้จงได้ เพราะดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วจะพยายามที่จะหาหนทางทำให้มันสำเร็จให้จนได้ พอเช้ามานะคะก็ปกติทำวัดเช้าเรียบร้อยนะคะแล้วก็ มาเจอมาตอนประมาณ9 โมงท่านก็จะเทศของท่านปกติแล้วท่านก็พูดว่า อยู่วัดน่ะเสียใจร้องไห้นะมันไม่ดีต้องทำจิตใจให้แจ่มใสนะอาตมา ว่าเมื่อวานนะอาตมาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้โยมเสียใจแล้วท่านก็เทศพอท่านเทศเท่านั้นน่ะเหมือนแบบ มันปิ๊งเหมือนกับมันเกิดปัญญาขึ้นมาทันทีเลยว่าจะทำยังไงดิฉันถึงจะได้สมาธิ พอดิฉันเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อสอนเหมือนกับคนที่แบบบรรลุธรรมในสมัยพุทธกาลพอบอกปุ๊บโอ้โหมันเข้าใจแบบกระจ่างชัดเลยแล้วในระหว่างที่2วันคือดิฉันมาเนี่ยอยู่3วัน2คืนก็คือประมาณ2วันที่ฟังเทศท่านก็เข้าใจโดยกระจ่างแล้วตอนขากลับเนี่ยดิฉันก็คิดอยู่ดิฉันจะกลับแล้วเพื่อนๆก็บอกว่าเอ้ย กลับเลยลากับพระก็ได้ลาสิกขาก็ได้พระก็ได้ไม่ต้องไปลากับหลวงพ่อหลวงพ่อดุซึ่งดิฉันน่ะรู้ในใจว่า หลวงพ่อเทศให้ดิฉันฟังแล้วฉันน่ะเข้าใจดิฉันก็เลยบอกเพื่อนๆว่าพอเรามาแล้วอ่ะเราเจอเจ้าบ้านเราก็ต้องกราบเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะกลับเนี่ยเราก็ต้องกราบท่านก่อน แล้วก็เอ๊ะท่านจะลงมายังเพราะว่าเพื่อนๆจะกลับกันหมดแล้วแล้วท่านก็ลงมาพอท่านลงมา ท่านมองหน้าดิฉัน ท่านก็ยังย้ำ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 ว่า จำไว้นะอย่าให้คนอื่นรู้ว่าเราโกรธ ดิฉันก็เข้าใจทันทีเลยอย่าให้คนอื่นรู้ว่าเราโกรธซึ่งสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีโพยเลย ยังไม่มีโพยยังไม่มีอะไรเลย พอดิฉันกลับบ้านดิฉันก็เลยก่อนจะกลับบ้านดิฉันก็ตั้งจิตไว้เลยว่าดิฉันจะไม่ให้คนอื่นรู้ว่าโกรธซึ่งสมัยก่อนเนี่ยดิฉันเป็นคนที่โมโหร้ายมากแล้วเวลาโมโหอะไรไม่พอใจทำอะไรไม่พอใจเนี่ยดิฉันโยนของทิ้งเลยแล้วก็เป็นคนเสียงดังดุมาก เชื่อไหมว่าดิฉันน่ะ พอกลับไปเพราะเราตั้งใจที่จะไม่โกรธเท่านั้นนะโอ้เชื่อไหมมันมีแต่สิ่งต่างๆมันเข้ามา ในชีวิตแบบปี๊แตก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 ตลอดเลยแต่ดิฉันจะต้องแบบระงับเอาไว้ซึ่งพอมันทนไม่ไหวคือไม่พยายามพูดต้องเอามือมาปิดปากแต่หูเนี่ยแดงหน้าเนี่ยแดงแล้วในที่สุด6 เดือน ดิฉันทำได้พอดิฉันทำได้เนี่ยดิฉันก็เลยเข้าใจเลยว่าอ๋อไอ้ที่ทำมาหลายสิบปีเนี่ย มันไม่ถูกต้อง แค่เราระงับความโกรธได้มันก็เลยคำว่าที่เราท่องนะคะปิติสุขเอกคตานะคะคือได้แต่ท่องท่องท่องแต่ไม่เข้าใจความหมายพอมาถึงตรงนี้โอ้โหดิฉันเข้าใจแล้วว่าปิติสุขเนี่ยคืออะไรวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาคืออะไรพอเข้าใจดิฉัน6 เดือนดิฉันก็ทำได้เลยเข้าใจว่าจริงๆแล้วสมาธิเนี่ย มันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นดิฉันก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนเลยแล้วก็กลับไปกราบหลวงพ่อมหาตองพอไปกราบหลวงพ่อไปกราบหลวงพ่อตองแล้วดิฉันก็บอกว่าหลวงพ่อหนูเอาดอกไม้ธูปเทียนมากราบท่านเพื่อขอเป็นลูกศิษย์ท่าน แล้วหนูก็เลยแล้วดิฉันก็เลยถามหลวงพ่อหลวงพ่อรู้ได้ยังไงว่าหนูต้องทำอย่างเนี้ย หนูถึงจะทำได้ ก็หลวงพ่อก็บอกดิฉันว่า ก็นี่แหละทางลัดที่โยมต้องการ ดิฉันถึงกับอึ้งเลยอ่ะเพราะว่าตอน6 เดือนก่อนที่ดิฉันเนี่ยก่อนจะเจอท่านเป็นครั้งแรกเนี่ยนะคะดิฉันจุดธูปอยู่ที่บ้านบอกว่าขอให้ดิฉันน่ะเจอครูบาอาจารย์ที่สอนได้ แล้วก็เจอทางลัดเพราะว่าดิฉันน่ะ อายุมากแล้ว อาจจะตายก่อนที่จะนิพพานได้ ท่านยังจำได้ในสิ่งที่ดิฉันอธิษฐานจิต ทั้งที่คนที่อธิษฐานจิต ลืมไปแล้วนะคะนั่นก็เป็น เรื่องเล่ามาเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วก็ดิฉันก็เคารพรักหลวงพ่อตองมากเพราะหลวงพ่อตองเนี่ยตลอด2 ปี ท่านสั่งสอนอย่างเคร่งครัด ทำให้ดิฉันเนี่ยพัฒนาในทางธรรมได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็ จากตอนนั้นประมาณ 36 37 ก็ตอนนี้ประมาณ51อายุ51แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆดิฉันก็เลยทำคลิป เพื่อให้เป็นสิ่งที่ให้ทุกคนรับรู้ได้ว่าการที่เป็นฆราวาสก็สามารถปฏิบัติธรรมได้และบรรลุธรรมได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ